วันนี้เสนอเมนูไก่นึ่งสมุนไพรนะเจ้า มาตำน้ำพริกกั๋นเลยเจ้าเนาะ พริก เกลือ ขมิ้น จะไคร้ หอมขาว หอมแดง กะปินะเจ้า เหมือนเดิม ตำหื้อมันเหลียกๆ นะเจ้าเนาะ ตำน้ำพริกเรียบร้อยก็เอาไปคลุกกับไก่ตี้เฮาเตรียมไว้ ตี้เฮาจะนึ่งนะเจ้า ใผชอบส่วนไหนก็เอาส่วนนั้นนะเจ้า ใส่น้ำล้างครกตวยเน่อเจ้า ใส่ซอสปรุงรส ผงนัว ผงปรุงรสตวยเน่อเจ้าเน่อ ก๋นคลุกเคล้าหื้อเปิ้นได้เข้ากั๋นนะเจ้า ก๋นคลุกเคล้าหื้อเข้ากั๋นเรียบร้อยแล้ว เฮาก็จะใส่ใบมะกรูดตวยเน่อ ใบมะกรูดนี่เฮาก็ฉีกเป๋นชิ้นเป๋นชิ้นใส่ไปเลยเน่อเจ้า เสร็จสรรพเรียบร้อยก็ตั้งหม้อเนาะ หม้อนึ่งไหซึ่งก้นหม้อนึ่งก็เอาถ้วยฮองน้ำซุปตวยเน่อเจ้าเน่อ เวลานึ่งไปน้ำซุปก็จะย้อยลงถ้วยหั้นนะเจ้า เสร็จสรรพก็ตักไก่ใส่ไหซึ่งเลยเน่อเจ้าเน่อ ใส่เข้าไปเลยเจ้า มีเต้าใดใส่ไปเต้าอั้น บ่ต้องกั๋วว่ามันจะกิ๋นบ่เสี้ยง รับรองบ่ปอกิ๋นแหมซ้ำเน่อเจ้าเน่อ ปิดฝาไหซึ่งนึ่งไว้หั้นก่อน เมนูนี้จะกิ๋นกับข้าวก็ลำ จะเป๋นกับแกล้มก็เหมาะขนาดเน่อเจ้าเน่อ ได้เวลามาเปิดผ่อ อ้าว สุกพอดี หอมสอดๆ ไว้เนาะเจ้าเนาะ น้ำซุปก็สีเข้มข้นเน่อเจ้า เสร็จเรียบร้อย ตักใส่จานใส่ถ้วย อุ่ยต้นหอม หอมป้อมเหียหน้อย เหมาะขนาดเลยเจ้า เมนูไก่นึ่งสมุนไพร ใผอยากลอง ลองเลยเน่อเจ้าเน่อ